ชาวต่างชาติคนนี้มีชื่อว่า ซี เค เขามาจากประเทศมาเลเซีย เขาชอบท่องเที่ยวผจญภัย มันเป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่ามากที่สุดสำหรับเขา ซึ่งในครั้งนี้เขาอยู่แถวแถวศรีนครินทร์ ฝั่งตะวันออกของกรุงเทพ และวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นตลาดนัดสุดสัปดาห์ ที่นี่คึกคักมาก และทางที่เขาชี้ไปที่ห้างพาราไดซ์พลาซ่านั้น ที่นี่จะมีตลาดนัดของมือสองทุกวันอาทิตย์เลย และที่นี่ก็อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเหลืองด้วย ซึ่งเป็นสถานีสวนหลวงรเก้า ที่นี่เป็นตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ และตลาดที่นี่เรียกว่าตลาดอยู่สะอาด และเขาได้อธิบายคำในภาษาไทยให้ฟังด้วยว่า คำว่าอยู่หมายถึงตั้งอยู่ ส่วนคำว่าสะอาดหมายถึงความสะอาด ดังนั้นเขาเลยคิดว่าน่าจะเป็นตลาดที่สะอาดมากๆใช่หรือไม่ และเขาได้เล่าว่า เขาเรียนภาษาไทยมาบ้างแล้ว แต่เขานั้นมีการออกเสียงคำไทยไม่ถูกต้อง เขาจะลองพูดภาษาไทยในตลาดแห่งนี้ เมื่อเขาเดินเข้าไปในตลาด เขาได้คุยกับแม่ค้าร้านผักสด เขาได้แนะนำตัวเป็นภาษาไทยว่าเขานั้นชื่อ ซี เค และเขาก็เป็นยูทูบเบอร์ เขาได้หัดพูดว่า ผักเยอะมาก กล้วยห้าสิบบาท สดมาก ขอบคุณครับ และเขาก็บอกว่าเขานั้นพยายามพูดภาษาไทยเป็นครั้งแรกในการแนะนำตัวเองเป็นภาษาไทย และต่อมาเขาก็บอกว่า ตลาดท้องถิ่นที่นี่ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย ที่นี่มีอาหารหลากหลายมาก และคนไทยก็เก่งมากในเรื่องของการประกอบอาหารเกี่ยวกับหมู และเขาก็มาคุยกับแม่ค้าเป็นภาษาไทยนิดๆหน่อยๆ ส่วนใหญ่จะถามชื่อของเมนูอาหาร และต่อมาเขาก็แวะมาซื้อหมูทอด เขาบอกอร่อยมากๆ ราคาถุงละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท เขาได้ซื้อมาหนึ่งถุง และเขาก็แวะมาดูห่อหมก แม่ค้าบอกว่าห่อหมกจะเผ็ดนิดหน่อย แต่เมื่อเขาลองชิมห่อหมกดู เขาบอกว่าเผ็ดมาก ซึ่งระดับความเผ็ดของคนไทยและชาวต่างชาตินั้น มันแตกต่างกัน และเขาก็ซื้อห่อหมกมากินห่อหนึ่ง ที่นี่มีอาหารหลากหลายจริงๆ และเขาก็แวะมาดูสับปะรด สับปะรดนี้สดใหม่ ลูกเล็กๆจิ๋วๆ มันน่ารักดี ราคาถุงละเจ็ดสิบบาท และเขาก็ซื้อมาหนึ่งถุง และเขาก็แวะมาซื้อกาแฟอเมริกาโน่เย็น คำในภาษาไทยเรียกคั่วกลาง เมื่อได้กาแฟมาแล้ว เขาบอกว่า แก้วนี้เป็นอเมริกาโน่ชงสดๆเลย ราคาแก้วละ เจ็ดสิบบาท ราคาแบบนี้จะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว และตลาดแห่งนี้ก็มีร้านขายพระเก่าตรงนี้ด้วย ตลาดแห่งนี้คึกคักมากจริงๆ และเขาก็มาที่ร้านน้ำเต้าหู้ เขาบอกว่านี่มีคนไทยเชื้อสายจีน อาศัยอยู่ที่นี่เยอะมาก ซึ่งเป็นพื้นที่ชุมชนชาวจีนมากกว่า และต่อมาเขาบอกว่า ตอนนี้ที่เมืองไทยจะนิยมใช้สแกน คิว อาร์ Code ในการจ่ายเงิน โดยไม่ต้องพกเงินสดกันแล้ว เพราะทุกร้านจะมีให้สแกน คิว อาร์ Code กัน มันทันสมัยมากจริงๆ และเขาก็เดินมาดูขนมไทย เขาชอบขนมไทย เพราะมันมีสีสันสวยงามมาก และเขาก็มาชิมแคบหมู เมื่อเขากินเข้าไป เขาบอกว่า มันน่าทึ่งมาก มันอร่อยจริงๆ และต่อมา เขาก็มาดูขนมครก ขนมครกนี้มีชื่อเสียงที่โด่งดังมากในเมืองไทย เขาบอกว่า ขนมนี้มีส่วนผสมที่สำคัญมาก มันสุดยอดมาก มันอร่อย แค่มองก็หิวแล้ว และต่อไปเขาจะไปที่ร้านอาหาร และเพื่อนคนนี้ชื่อ ไบรอัน เพื่อนคนนี้เป็นชาวไทย และเป็นคนกรุงเทพ ไบรอันบอกว่า สำเนียงภาษาไทยดีเยี่ยมมาก และดูเป็นมืออาชีพมาก และ ซี เค ได้บอกว่า เขาพยายามจำคำศัพท์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเขาก็อยากฝึกการโต้ตอบกับคนในท้องถิ่นจริงๆ ไบรอันบอกว่าคุณได้ฝึกจากชีวิตจริงเวลาที่ไปข้างนอก ซึ่งเป็นความคิดที่ดีที่จะเรียนรู้ภาษาไทย และ ซี เค ได้บอกว่าเราควรรู้วิธีสั่งซื้อ ในการตอบโต้ราคาของสินค้า และ ซี เค ได้นำหมูทอดที่เขาซื้อมา และได้นำมากิน เขาบอกว่า มีรสเค็มนิดหน่อย แต่ก็อร่อยดี และต่อมาเขาก็จะลองกินห่อหมก ซึ่งมันมีส่วนผสมที่ทำมาจากปลา มันก็อร่อยเหมือนกัน และร้านอาหารนี้มีชื่อว่า ไฟแดง โดยไฟแดง signature นั้นหมายถึง ไฟสีแดง เวลาเขาทำอาหารด้วยไฟแรงๆ ซี เค บอกว่า เวลาที่ซื้อของกินในตลาดมาแล้ว ก็มานั่งกินที่นี่ได้ แต่คุณจะต้องสั่งอาหารทางร้านกินด้วย และไบรอันก็เล่าถึงประวัติ และที่มาของตลาดแห่งนี้ให้ ซี เค ฟัง ตลาดแห่งนี้มีประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับต้นกำเนิดของตลาดอยู่สะอาด เหตุการณ์นี้เป็นข่าวที่ใหญ่โตมาก มีเหตุให้ต้องทะเลาะวิวาทกัน ตอนนั้นตลาดอยู่ติดกับบ้านหลังใหญ่ แล้วเจ้าของบ้านก็อยากให้ย้ายออกไป เพราะตลาดแห่งนี้รบกวนบ้านของเธอ ซึ่งบริเวณย่านศรีนครินทร์จะเป็นย่านที่หรูหรามีระดับ จะมีแต่บ้านคนรวยที่หลังใหญ่ๆเยอะมาก แล้วอยู่ด้านหลังของตลาด แล้วก็มีสวนสาธารณะชื่อสวนหลวงรเก้า และผู้คนก็ไปออกกำลังกายกันที่นั่น หลังจากนั้นตลาดก็ค่อยๆเติบโตขึ้น แล้วก็สร้างปัญหา พอตลาดใหญ่ขึ้นก็มีลูกค้าจำนวนมากขึ้น ดังนั้นผู้คนที่ไปตลาดก็รบกวนบ้านที่อยู่ติดตลาด เพราะบริเวณนี้เป็นย่านคนรวยที่ซื้อที่ดิน ซื้อบ้าน และต้องการอยู่อย่างสงบสุข แล้วก็มีป้าอยู่คนหนึ่งที่ทนไม่ไหวแล้ว และเธอรู้สึกโกรธมาก เธอต่อสู้กับรัฐบาลทุกอย่าง และไม่มีใครสนใจเธอเลย และมีอยู่วันหนึ่ง ลูกค้ามาจอดรถขวางทางเข้าบ้านของเธอ เธออยากพาแม่ไปโรงพยาบาล แต่ไปไม่ได้ เธอแก้ปัญหาด้วยการเอาค้อนออกมาทุบกระจกรถ ไบรอันได้พาซีเคไปดูสถานที่ของบ้านที่เกิดเหตุ ข้อโต้แย้งของเธอคือ ไม่มีใบอนุญาตให้ตลาดอยู่ที่นั่น ตั้งแต่แรกแล้ว เธอต่อสู้เยอะมาก เธอร้องเรียนเรื่องตลาด เรื่องนั้นเรื่องนี้ และไม่มีใครช่วยเหลือเธอได้เลย เธอต้องรับมือกับฝูงชน ที่จอดรถ การจราจร และเสียงที่ดังเข้ามาในบ้านของเธอ ส่วนที่ตั้งของตลาดใหม่นั้น ตลาดตั้งอยู่สะอาดกำลังเริ่มต้นใหม่ ซึ่งเป็นตลาดที่ถูกกฎหมาย มีใบอนุญาตตลาดอยู่สะอาด ซี เค บอกว่าตลาดแห่งนี้สะอาดกว่าบ้านที่มาเลเซียของเขามาก และก็มีตลาดนัดของมือสอง ที่อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า บี ที เอส อีกด้วย และในช่วงสุดสัปดาห์ ที่นี่ก็คึกคักมาก เขามาที่นี่ เขามีความสุขมากจริงๆ ก็เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาดู คลิปวิดีโอนี้กันเลยนะคะ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า คุณพูดภาษาไทยได้ชัดเจนมาก ฝึกต่อไปนะครับ เอ็มอนถัดไปกล่าวว่า ฉันชอบความพยายามของคุณในการสื่อสารเป็นภาษาไทย ฉันชอบที่คุณพูดถึงด้านที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักกรุงเทพ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า วิธีที่ดีที่สุดในการเรียนรู้ภาษาไทยคือ เรียนรู้ผ่านอาหาร ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะคะ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจากช่องได้ใหม่ ในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ